สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ แม่น้อยพาออกพาเลาะในตลาดอีกแล้ว ด้วยอุณหภูมิ เท่าไหร่ สิบหก สิบหกองศา ลบ เก้าสิบองศา หน้าหนาวนี่นะคะ หน้าหนาวของนอร์เวย์ เมืองหนาว เมืองหนาว ไปนำกันด้วยจ้า พาเที่ยวตลาดอีกแล้ว หนาว อากาศเย็นมากเลย หิมะหลายปีเนี้ย ร้านค้า ร้านหาเสีย พาเที่ยวตลาดอีกแล้ว หิมะยังบ่ คนหมู่ เทศบาลยังบ่ทันได้ขนออกไปหมดเท่นะ หิมะตกมาหลาย เมื่อก่อนๆนั่นน่ะ โอ้เบิ่งร้านทอง ร้านทองร้านนี้ ไฟเส่งสียังบ่ออกแก ร้านตัดผมของคน คน ต่างชาติเหมือนแม่น้อย ตัดผมก็ราคาแพงสองร้อยกับสามร้อยเนาะ นี่ร้านซูชิ ร้านอาหารจีน อ๋อดังมาหลายอันนี้ เขาบ่ได้โกยให้นะเนาะ ดังมาหลายตรงนี้ นะ ตรงนี้เมื่อก่อนเขา ปาดเปิดเป็นออฟฟิศขายตั๋วเครื่องบิน แต่ตอนนี้เขาเลิกไปละ แต่เป็นอย่างมันออกเขาร้านถ่ายรูปก็ดี มาลาลีก็ดี ยางโตจ้ะยางโต โอ้ยมือไม่น้อยเย็นละ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเปลี่ยนข้างจับโทรศัพท์ก่อน ใส่ถุงมือก่อน มือแดง มือแดงเลยพี่น้องจ๋า อุณหภูมิลบลบสิบห้าเลยเนาะ ไปไหนไปไหน ยางโตจ้ะยางโต หิมะขาวโพลน เอาเอาเอาอากาศหนาวๆไปฝากด้วยจ้า เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทย อู้ข้างทางข้ามทางมาลายอู้จักรยาน ไฟคริสต์มาสเขายังบ่ลงบ่ได้เอาลงจ้ะ เดี๋ยวซันตาคลอสอยู่ ตรงนี้เขาออกหรือยัง ให้น้อยพาไปดู ปีนหลังคาไปแจกของขวัญอยู่นะ โอ้โห นู่นนะ ยังไม่เอาออกเลยโอ้ตกหิมะเกือบท่วมเลย นู่นนะ นู่นนะ ไม่น้อยสูงไหมเว้ย ซันตาคลอสอ่ะ เห็นริบๆ อุ้ย ระวังระวัง
เอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
ไหนมึงไหน
มือนะ นาง
ไหน มือนาที
นางไง
โอ้
มือนะ
แม่ใหญ่บอกให้ ท่านผู้ชมไอ้ หันกล้องไปทางพื้นพื้นหน่อยมันจะลื่นน่ะเนี่ยหิมะแข็งตัว ต้องระวังครับต้องระวัง เนี่ยจ้า อากาศเมืองหนาวของประเทศนอร์เวย์ จ้ายังไงแม่น้อยก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะโชคดีปีใหม่นะคะโชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ